สวัสดีครับวันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมท Ford Everest นะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับ 2 ดอกเลยนะครับทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกนะครับไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งนะครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับเดี๋ยวไป test ในตัวรถต่อนะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับภายในตัวรถนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับล็อก ปลดล็อกนะครับรถคันนี้เป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับผมได้ลงทะเบียน กุญแจ Immo ใส่ในดอกกุญแจรีโมททั้ง2ดอกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ เสียบกุญแจ สตาร์ทติดใช้งานปกติเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับโทรมาสอบถามได้เลยครับ082ครับ616 6655นะครับบริการถึงที่เลยทำให้ครบจบทุกอย่างนะครับคันนี้ก็ กัดเขี้ยวทำให้ครบทุกอย่างเดินระบบให้ใหม่อย่างดีเลยนะครับ